มีใครจำคลิปทาร่าออฟเลนที่ใช้เวลฟาร์มแล้วกดไปเจอนักแข่งโปรลีกกันได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผมเป็นคนป่านะครับทาร่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ใช้แต่ขึ้น100ดาวเลยนะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นกันในช่วง10กว่าดาวนะครับ ก็เล่นไปทั้งหมด3เกมนะ ชนะหมดเลย แต่ว่าผมขอหยิบเกมนี้มาแล้วกันนะครับ เกมมันตามดี ไอเกมที่ชนะง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยหยิบมาเท่าไหร่นะครับบอกก่อนเกมนี้เป็นเกมตามนะครับ บอกกันอีกรอบนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้เกมกัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อดาบฟาร์มแล้วก็เข้าสู่เลนได้เลยนะ ในส่วนของพลังแฝงก็ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูนก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ นี่จะเข้าไปป่วนป่าเขานี่ตัวโลกเขามาคอยยิงกันให้อยู่นะ เกมนี้เราชนกับลิโป้ออฟเลนนะครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep ไปนะ หลักสำคัญคือต้องเคลียร์ creep ก่อนเขานะครับ เทรดแรกได้เลย ปากครับเราสองแล้วครับ รอนิดนึงครับ แล้วโดดมานี่ครับ โอ้โห ตามเวทไม่ถึงครับ ขาดนิดเดียว แล้วก็ตรงนี้เอาจริงเราควรจะมังกรนะครับ แต่ว่าเรื่อยๆหน้าเขาขึ้นมานะครับ
Did I forget to pack pants?
น่าจะไปมั้งผมเอาเลยแล้วกัน โอ้ลิเลียครับ ทำไมเหมือนเขาเห็นเราเลย ลิเลียนี่เกือบแตกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองทุบกันอีกรอบครับ โอ้โห flicker กันไปแล้วเกิน ขาดกันคนละหน่อย เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บแพ็คคิวนิดนึงครับ เราจะรู้สิวนะ ลิโป้มานี่ครับ ข้อดีของทาร่าสเวลฟาร์มเนี่ยคือไม่ต้องขึ้นก่อไฟนะครับ ไม่ต้องขึ้นฟอสเข็มนะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถหาตังค์ได้ไวแล้วก็ป่วนป่าเขาค่อนข้างง่ายนะ ลิโป้ไปเข้าตรงกลางครับ ตรงนี้ผมเคลียร์คลิปเลย จะสี่แล้ว โอ้ยไม่ได้มาครับ โอ้โห โดดเอาคลิปก่อนสี่พอดีครับตรงนี้ โอ้โห แล้วนี่เตะแรงเหลือเกินครับ โหเมียบได้อีก โหเรียบร้อย เตะทาร่าตายเลย เดี๋ยวตรงนี้ผมขึ้นรองเท้าเหล็กมาแก้เกมก่อนแล้วกัน ทีมเขา damage แรงจัดเลยนะ ไอ้ทาร่าตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มเก่งตอนที่มีรองเท้ากับ ขวานฟาร์มเต็มนะครับมันจะเริ่มเก่งแล้วตอนนั้น โอ้และเอมิลี่อยู่ทางเลนบอลครับเพิ่งเอาดาวไป โอ้ลิเลียเดี๋ยวลิเลียแปลกๆเนี่ยเดินมา skill อัดผมเลย เหมือนเขาเห็นผมเลย เดี๋ยวรับเลนกันนิดนึงครับ โหลิเลียครับซ่าไปหน่อยครับเจอกาลีอัดเรียบร้อยเลย แล้วก็ตรงนี้ครับโอ้เสียมังกร อย่าแล้วครับแบบนี้ โอ้ลิปโป้มีบ้าหาเราด้วยโอ้โห เอาลองดูหน่อยครับ โอ้โหลิปโป้อะไรเนี่ยทำไมติดขี้บ่อยจัง โอ้โหเรียบร้อยเลย แตกเลย เอาจริงนี่น่าจะซื้อก่อนให้มันจบๆไปนะ ไม่น่า งกของเลยตอนแรกผมกะว่าจะเล่น safe รีบขึ้น ขวานฟาร์มเต็มจะได้ ฟาร์มไวๆหน่อยเลยวันนี้นะกลายว่างกตังไปหน่อยแตกเลย เดี๋ยวผมขึ้นรองเท้าเหล็กขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับจะได้รับมือกับเอมิลี่แล้วก็ลิโป้ได้ดีขึ้นนะ เงินตอนนี้ผมตามเขาเยอะเลย โอ้โหมีขโมยแพ็คคิวหลังป้อมด้วย อันนี้นี่เขายำยีเราจัดเลยเนี่ย ไปครับเดี๋ยวขอคีปตัวนึงแล้วกัน ไปครับเดี๋ยวไปถักเลนกลางนิดนึงครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องเร่งตังขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวต้องรีบเอาขวานฟาร์มเต็มละ ไม่งั้นนี่เลนยาครับ ลิโป้ตอนนี้รวยจัดเลย
Why did I forget to pack pants?
ลิโป้นี่เงินเขานำเรา400นะตอนนี้เขาได้ลองดึงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปยืนดูหยานตีวฟ้านิดนึงนะครับเอา stack ไปด้วย ไม่ต้องล้านะครับยืนดูเฉยพอนะได้ stack เหมือนกันนะครับ
Get the nail on the
ไปครับไปต่อทางคลิปเลนกลางครับ โอ้โหลิโป้ซ่าเกินเจอผมนี่โดดใส่เดียวเลยนะโอ้โห มาครับตรงนี้ลิโป้เสีย flicker ครับ เอมิลี่อยู่เลนกลางครับ buff แดงตรงนี้ไม่น่าทัน ตอนนี้ทีมเขาได้2 buff ไปนะได้ทั้ง buff มังกร buff dark เลยนะครับ และนี่ครับโหโหดมังกรไวมาก อ่ะแล้วก็หลังจากที่ฟาร์มอย่างดุเดือดนะครับ ตอนนี้ก็การเงินของเราเนี่ยก็นำลิโป้มา 20 แล้วนะ แต่ว่าเอมิลี่เนี่ยตอนนี้รวยมากนะ เงิน 3,000 แล้วนะครับนำเราไปต้อง 500 นะ แต่ว่าไอเทมเอมิลี่นี่แปลกๆนะครับเนี่ย <laughs> มาครับเราคลิปไปนิดนึงครับ อุ้ยโอ้โหมาทั้งคู่เลย มาครับตรงนี้สู้ขาดใจครับเคลียร์คลิปก่อนนะ นิดนึงครับตรงนี้ โอเคครับคลิปตายหมดครับหวดเลย โอ้โห นี่คิดอะไรอยู่ครับเนี่ยจะเอาทาร่าคาป้อม
Enemy has been defeated.
มาแบบนี้ครับเรียบร้อยครับได้ double kill เลย แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปป่าเขานิดนึงนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่มีคลิปเลยครับ ก็เดี๋ยวผมหัวทาง dark ให้แล้วกัน ทีมเรานี่ไม่เอา object เลยนะครับ เขาได้ไป2ตัวนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ปากครับได้ทาง dark แล้วครับ ก็เดี๋ยวไปต่อทางเลนบนเลยครับ เอาคลิปก่อน เดี๋ยวสูบรับเลนครับ เดี๋ยวไปต่อมังกรครับ โหดีขวดแรงจัดเลยครับตัวนี้ ครับตอนนี้ในสุดครับก็การเงินนำเอมิลี่สักทีนะครับนำ70นะเอมิลี่ 4,018 นะครับ ส่วนเราก็ 4,080 นะครับนำอยู่นิดหน่อยนะ โอ้ตรงนี้ครับไม่ต้องสนใจครับ เอาปูอย่างเดียว ฟาร์มไปก่อนนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยตัว late ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตัดเลือดช้าหน่อยนะ ผมจะทำตัวเองให้อึดมากๆนะครับ จะได้ดันได้สูงๆนะครับ ทีมเราก็จะได้มีเวลาฟาร์มมากขึ้นด้วยนะ ตัดเลือดอาจจะขึ้นเป็นชิ้นท้ายเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเล่นที่ปวดป่าเขานะ อ๋อเรามากันเพียบแล้วครับตรงนี้ โดดมานิดนึงครับโหลิโป้ไล่หัวจับเลย ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับตรงนี้ แถมกลับมาเลือดเต็มเลยครับ <laughs> ตอนนี้ทีมเขาหมด skill แล้วนะใหญ่กำลังเข้ามาเติมนะครับ อีก10วิครับมี ulti ครับตรงนี้เล่นได้ครับทีมเขาหมด skill แล้ว อีก7วิจะมี ulti นะครับ แล้วเอมลี่มาเติมครับ แล้วหวดกันไม่ยั้งแล้วครับตรงนี้ มาครับ ulti มาแล้วครับ ไปหวดเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับแล้วเหลืออีก2ครับ โหแล้วแก๊กนี่ยังอึด <laughs> โอ้โหลอยไปลอยมาครับตรงนี้ และต่อที่ทางลิโป้ครับโอ้แก๊กดูดสวยครับตัวเอลสูมาเติมครับ ไล่ตามกันต่อครับโอ้แล้วทางลิโป้ครับ flicker โยกครับ <laughs> ต่อทางเอลสูครับโดนเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับโอเคครับโอ้โหตรงนี้เกือบ mega kill นะแล้วก็แก๊กรอดด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ buff นิดนึงครับ ไอ้ตรงนี้เอาจริงนี่ผมพลาดนะผมคิดว่า buff ฟ้าที่ผมได้มาเนี่ยมันเหลือนิดเดียวนะครับแต่ว่า พอดู replay เนี่ย buff ฟ้าตอนนี้เนี่ยคือผมยังเหลือเยอะนะ อันนี้ต้องขอโทษการีย้อนหลังด้วยนะครับ แล้วนี่เรียน่าจะมากันป้อมนะครับโอ้โหหัวสวนเลยครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เราได้ชูรอยขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำให้ พวกเอมิลี่ลิโป้เอลสูเล่นยากขึ้นนะครับ เจอลิโป้ตรงนี้ครับ ขอคืนบ้างครับตรงนี้ ตอนเกมนี่โดดใส่ผมรัวๆเลย <laughs> โอ้แล้วนี่เอมิลี่มาเติมครับ มาครับ 2-1 ก็สู้ครับ บอยกันไม่ยั้งครับโหขาดนิดนึงครับทีมเขามาเติมก่อนครับเรียบร้อยครับนี่โอ้โห เยอะเหลือเกินครับ
Your team has destroyed a tower.
ปาครับเกิดแล้วครับ เอมิลี่ตอนนี้นี่เงิน 6,000 นะครับแล้วก็ส่วนเรานี่เงิน 7,000 นะเงินนำเขา 1,000 นะ แล้วก็ทางเอมิลี่ดวล 1-1 กับยานะครับแล้วเอมิลี่นี่เตะยานคว่ำนะครับ เพราะงั้นในตอนนี้เราถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างรวยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะขอ buff แดงแล้วก็เดี๋ยวเดินเกมแทน หยาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ทำ wave ก่อนนะ เดี๋ยว item ต่อไปผมจะขึ้นไปล็อกชิวขึ้นมานะครับ ถ้าหาได้ล็อกชิวเนี่ยผมน่าจะอึดขึ้นเยอะนะ แล้วก็แก๊กไล่เอลสูมาครับตรงนี้ ลองโดดเสียบดูโอ้โหเจอตรงนี้นะครับนิดเดียว เอมิลี่มากันให้ครับ แล้วเอมิลี่กด ulti ครับแก๊กต้องระวังนะเขาเตะแรงมากเลยนะครับ ถอยไปก่อนครับถอยไปก่อนครับขึ้นมาเติมละโหแล้วโดนเตะโซนครับเรียบร้อยเลยแกโอ้โห แต่ก็ยังแลกกันไปครับตรงนี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าได้ป่าเขานะครับ
Destroyed a tower.
เดี๋ยวตัวนี้ขอ buff หน่อยนะครับเราจะได้สู้ได้เรื่อยๆนะกด ulti เรื่อยๆแล้วก็ปั่นได้เรื่อยๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยอารมณ์ก็เหมือนกับเป็นการต่อสู้ของลูกชายนิดนึงนะ ไม่ออกแต่เลือดเลยนะครับเขาไม่ออกแล้วก็ไม่ออก แต่ <laughs> เอาจริงต่อให้เขาออกผมก็ไม่ออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นล็อกชิลมาแก้นะครับ เกมนี้ถ้าหากผมยืนค้ำได้เนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านะ เพราะว่าลิโป้เนี่ยถ้าหากผมยืนค้ำไหวนะย้อนลูกแป๊บเดียวลิโป้แตกเลยนะครับ ลิโป้นี่ดูดเลือดไม่ทันเลยนะ เวลาว่างๆเนี่ยเราก็มาเอา buff แทนป่าก็ได้นะครับ ตีแป๊บเดียวนี่มังกรตายนะ <laughs> โอ้แล้วเล่นบนครับอย่ามาทันลิโป้ครับ โอ้โหแล้วมาที3คนครับเรียบร้อยครับหยาน <laughs> แตกเลยครับ แต่นี่หยานตายที40วิเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มนิดนึงแล้วกัน อันนี้ถ้าหากลิโป้เขาไม่ออกแต่เลือดผมก็ไม่ออกนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเขาออกเมื่อไหร่ผมก็จะออกตามนะ จริงๆปกตินี่เราจะต้องไปฟาร์มป่าเขานะครับแต่ว่า เกมนี้มัน เรียกว่าไง <laughs> ทีมเราทำเกมไม่ได้ครับเป็นตัว late นั้นเลยเราก็เลยต้องมาฟาร์มป่าตัวเองนะครับไปฟาร์มป่าเขาอันตรายนิดนึง และนี่โตโร่มาทำอะไรตรงป้อม2ครับเนี่ย เดี๋ยวกันกลางก่อนนะครับ ตอนนี้เราคิวแล้วนะ โอ้เลียครับโดดมาเฉยโอ้อย่างนี้ไล่หัวเลยครับเวียบแดงด้วยเรียบร้อยครับนี่
Have defeated an enemy.
ตัวบังจัดเลยครับ และเจอเอมี่ตรงนี้ครับ โอ้โตโร่มาช่วยครับโอ้โหไม่ได้ buff ด้วย โอ้แล้วแก๊งมาช่วยครับตรงนี้โอ้โหแก๊งนี่เล่นกับเราตลอดนะ โอ้ตรงนี้โดดสวยครับ แต่ว่าเรารู้ไม่ไหวไหมโอ้โหแล้วแก๊งยังอึด ไล่ขวยเข้าไปครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห น้ำมาอย่างเยอะ แต่ตรงนี้ครับยอยมันเข้าเลนกลางครับถ้ายื้อได้ก็เดี๋ยวเอาคืนได้ครับตรงนี้ <laughs> ลิปโป้เดินติดครับ เดินยั่วแล้วตรงนี้ ย้อนนะเพื่อนนะ โชว์ความแข็งแกร่งของเทพย้อนหน่อยไหม นี่ครับยืนค้ำให้เลยครับ โอ้โห แล้วมาเยอะเหลือเกินครับตรงนี้ ยังไม่ตายครับยังรอดอยู่ครับ <laughs> โหแล้วอื่นมากนะเนี่ยเรียบร้อยครับยอนไปทางเอลสูไม่ได้ครับและนี่เบาเลือดไปนะยอนยิงฟรีจัดเลยครับโอ้โห ป่าครับตอนนี้อันตีมาแล้วครับโอ้โหแต่ว่าทางลิโป้ครับปิดทางยอนไม่ได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราเล่นล่างต่อนิดนึงครับล็อกชิวพร้อมแล้ว ทีมเขา3คนอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาป้อมกัน ขีบเข้าแล้วครับ ยืนตีอย่างสบายใจครับ <laughs> และทีมเขามาต่อคนครับลิโป้มาต่อด้วยนะแก๊กก็มาเติมนะครับกาลีมาเติมนะสู้เลยนะครับ กาลีสามถึงก็มา โอ้โหแล้วแก๊กดูตรงนี้ครับ โอ้เดี๋ยวมันหน้ากระดานเลย <laughs> เอลสูมาตรงนี้ครับ โอ้แต่ว่าทีมเขานี่อย่างอื่นเลยนะ โอ้และยายครับไปทางเอมิลี่ไปได้ครับเอาคืนได้แล้วครับ โอ้โหตรงนี้ครับจังนัว ต่อที่ทางเอลสูครับ โอ้ damage ไม่พอครับ โดดต่ออีกรอบครับโอ้โหยังมี flicker อีก ปะโตโร่ก็ได้ครับโอ้โตโร่โดดสวยครับตรงนี้ โอ้โหโตโร่ยังเอา ปะครับนี้เดียวครับโอ้ยายเข้าต่อครับไปได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้ครับ ปะถอยก่อนครับถอยก่อนครับตรงนี้ โอ้แล้วแกครับไปเล่นต่อครับเรียบร้อยโทษทีเพื่อนหมด skill แล้ว ก็เดี๋ยวพักไฟกันนิดนึงครับตรงนี้เดี๋ยวหาตังค์มาสับของนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ตอนนี้ mega creep แล้วนะครับแตกสามทางนะ
ป้อมศัตรูแตกหมด
ดันต่อนิดนึงครับ
super creep จะถูก
แล้วลีน่านี่เหมือนเลือดจะน้อยนะครับเดินดูหน่อยโอ้เลือดน้อยจริงด้วยครับโอ้โหโดนใส่เลยเรียบร้อยครับตรงนี้ แต่ต่อที่เอลโซครับโอ้โหแล้วโยนยิงฟรีครับเรียบร้อยเลย ไปครับต่อที่เอมิลี่ครับโอ้โห จอห์นนี่ฟรีจัดเลยครับ ตรงนี้ก็เหลือลิโป้กับโตโร่ครับแต่ว่าจอห์นนเข้าครับไม่รอดครับ เรายื้อกันต่อครับสองคนที่เหลืออยู่ตรงนี้นะ กาลีมาเติมแล้วนะครับหน่วยปืนกลของเรานะเยื้อไว้ครับโอ้โหและสาดกระสุนมานี้ครับเรียบร้อยครับ และเหลือแค่ทางตอโล่ครับ โอ้โห ไปครับน่าจะจบเกมแล้วครับ <laughs> โตโล่คนเดียวกันไม่ไหวครับ โอ้โหวิดีโอต่อด้วยอ่ะเรียบร้อยครับจบเกมครับ โอ้โหเกมนี้ อึดมากๆ เรียกได้ว่าวิ่งอยู่หน้าบ้านเขาอย่างเดียวเลยนะครับ มาคุยเรื่องตัดเลือดกันนิดนึงนะครับถ้าหากผมเจอ ตัวที่ต้องตัดเลือดเนี่ยผมก็จะใช้เป็น เวลาเจออันเลนฟอร์เรน เวเลสไอริ แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆอีกนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัว meta นะก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะ ก็ถ้าหากเกมนี้ลิโป้ไม่เกิดลงมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับเพราะว่าทาร่าเอาจริงเป็นตัวที่สามารถชนกับลิโป้ได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของรองเท้าเหล็กนะครับก็รองเท้าเหล็กก็ดูตามเกมไปนะก็บางเกมก็ขึ้นรองเท้าเหล็กนะครับบางเกมก็ขึ้นรองเท้ากาซีซีนะครับก็แล้วแต่เกมไปนะ เกมนี้ก็ได้เรตติ้งไปถึง 13.7 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กับการรับ damage กันนะครับ โอ้เกมนี้แกก็ออกรองเท้าเหล็กนะยืนอึดมากเลยนะครับก็ทำได้ไปถึง 32% นะครับแล้วก็รับ damage ไป 13% นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไอเทมนะครับ เลน่าไม่ขึ้นตัดเลือดสักทีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเลน่าเขาจะไปสู้กับพวกยอนพวกกาลีมากกว่านะเขาก็เลยอาจจะมองเห็นความสำคัญของตัดเลือดในเกมนี้น้อยไปหน่อยนะครับเขาเลยไปขึ้น damage ไล่ฆ่าพวกยอนพวกกาลีเอานะครับก็ถือว่าได้ผลนะเพราะว่ายอนกับกาลีนี่ กว่าจะเกิดก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับแล้วก็เกมนี้ลิโป้ชนกับเราเนี่ยเขาควรจะออกตัดเลือดไวอยู่นี้นะแต่ว่าถ้าเขาออกไวมากเกินไปเนี่ยเขาก็อาจจะยืนได้ ไม่นานเท่านี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าลิโป้ออกตัดเลือดมาผมก็ออกตัดเลือดกลับแค่นั้นเอง <laughs> แต่นี่เขาไม่ออกผมก็ไม่ออก <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เราสามารถสู้ได้อย่างสูสีนะครับ แต่ก็ผ่านทำให้คนอื่นซวยไปด้วยนะครับสำหรับลิโป้นะเขาควรจะเอาแต่เลือดมานะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเซตทาร่าที่เล่นง่ายมากๆนะ โอกาสที่โดนกด lane off นี่คือมันต่ำมากเลยนะครับ เพราะว่ามันรวยไงมันวิ่งเข้าป่าเขาก็ได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะคุมมังกรเขาทุกตัวนะแต่ว่าในเกมนี้อีกทีมนึงเขาเดินเกมค่อนข้างดีอ่ะ <laughs> ผมก็เลย ทำตามเซตที่วางไว้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.